สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฝ่ายค้านเอาอีกแล้ว ยื่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถอดถอนสิระ เพื่อไทยมาเกือบยกพรรค แซะประธานชวนอย่าดึงเรื่อง ฝ่ายค้านเอาอีก ยื่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถอดถอนสิระ เจนจาคะ สสพลังประชารัฐ ด้านเพื่อไทยแห่มาเกือบยกพรรค แซะประธานชวนอย่างดึงเรื่อง ที่พรรคเสรีรวมไทย สร พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการรวบรวมรายชื่อฝ่ายค้าน เพื่อยื่นถอดนายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ออกจากการเป็นสสว่า ขณะนี้เรามีสมาชิกลงชื่อทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชื่อ ประกอบด้วยพรรคเสรีรวมไทย สิบ คน พรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่ คน พรรคก้าวไกล ยี่สิบเจ็ด คน พรรคเพื่อชาติ พรรคประชาชาติ พรรคพลังปวงชนไทย และพรรคไทยศรีวิไลย์ อย่างละหนึ่งคน ตนอยากให้นายสิระไปแสดงอิทธิฤทธิ์อีกหน่อย ว่าจะสามารถชักชวนใครออกไปได้อีกบ้าง ทั้งนี้ญัตตินี้พร้อมแล้ว ตนจะส่งให้เจ้าหน้าที่ส่งให้เลขาธิการสภา เพื่อส่งให้ประธานสภาตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง เมื่อถูกต้องแล้ว ประธานสภาก็จะส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ อยากขอร้องท่านประธาน เมื่อตรวจสอบแล้วให้รีบส่งเลย อย่าชะลอ อย่าใช้เวลานานเพื่อให้มีผลเปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้ขอบคุณพี่น้องฝ่ายค้านทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกัน สมัครสมานสามัคคี เพราะถ้าสสประพฤติตนไม่เหมาะสม โดยเฉพาะประพฤติผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เมื่อไหร่ก็ตาม ก็ต้องพ้นสภาพ เพราะสสต้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์ ไม่เคยทุจริต ไม่มีประวัติด่างพร้อยต่างๆ ในกรณีที่นายสิระเคยมีประวัติและต้องโทษจำคุก ก็ควรต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้พ้นสภาพไป และในคำร้องเราก็ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาในเบื้องต้นด้วยว่า ถ้าเห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าเป็นความผิด ก็ขอให้มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ด้านนายธีรัจชัย พันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลยื่นมา ยี่สิบเจ็ด คน โดยเป็นคนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นหลัก เพราะคนที่อยู่ในต่างจังหวัดติดโควิดยังไม่สามารถมาเซ็นชื่อได้ ก็รอให้มีไปรษณีย์มา ถ้าเขามาครบก็จะยื่นเพิ่ม โดยสมาชิกทั้ง ห้าสิบสาม คนของเรายินดีเซ็นชื่อครบทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ